อือหือ นี่พี่น้องเบิ้นะครับ สวยงามจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ แสดงว่ามุมนี้ต้องสวยงามเนาะ เราก็ต้องถ่ายตามครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวนี่ครับ ป๊าด เหมาะโทนสี่โมงพี่น้องนี่ครับเดอะมาร์เก็ตนี่ครับ เป็นโทนสี่โมง อือหือ สุดๆครับ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับมาถ่ายรูปครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับสับเด้ครับ อือหือเป็นทางเสริมที่สวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โหพี่น้องสวยงามมากครับนี่คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ภาพยามค่ำคืนครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ อือหือ ว้าว แต่นี่คือเกสรวิลเลจครับเกสรวิลเลจครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับเกสรวิลเลจ โอ้โห ห้างเมืองไทยนี้ไฮโซหรูหราครับพี่น้อง อือหือนี่ครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ สวยจริงๆครับ งามเด้ครับ อือหือ ว้าว หอมจอยเนาะ ห้างเมืองไทยนี่หอมมากครับหอมทุกห้างครับพี่น้อง ก็ต้องขอกราบทักทายนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฝั่งนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะขอพาพี่น้องนะครับ มาย่างเที่ยวส้มแสงสีแสงไฟ ในยามค่ำคืนนะครับหลังปีใหม่เนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางโล่งครับ ลงมาแล้วเฮาก็จะเจอ R Walk ครับ เป็น R Walk North หรือว่าราชประสงค์ Walk ครับ เป็นทางเสริมที่ไฮโซหรูหราครับ เป็นทางเสริมที่ชาวต่างชาติชอบมามากครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปเนาะพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นทางออกครับ ว้าว ออกมาแล้วด้านหน้าก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ครับ นี่คือเซ็นทรัลเวิลด์อือหือ น้องปีกาจูก็ยังอยู่เนาะนี่ครับพี่น้อง ว้าวสับเด้ครับ อือหือ ภาพยามค่ำคืนนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นเกสรวิลเลจครับ เกสรวิลเลจ ด้านพูนไปสี่แยกราชประสงค์ครับ สี่แยกราชประสงค์ก็สวยงามครับ นี่ครับ นี่คือทางเสริมที่ไฮโซลูลาครับ เป็นทางเสริมที่สวยงามมากครับ โอ้โห ตอนเพิ่นเปิดไฟก็สวยงามนะพี่น้องนี่ครับ เปิดไฟแล้วยิ่งสวยงามครับ ด้านขวามือก็เป็นบิ๊กซี่ครับ แต่วันนี้ไม่ขอเข้าไปนะครับบิ๊กซี่ครับ เอาไว้ทริปหน้านะครับ เอาไว้ทริปหน้าก็จะขอพา เอฟ ซี เนาะมาเทสชมบิ๊กซี่นะครับ ว่าการซื้อการขายจะเป็นนั่นเลยนะครับ แต่วันนี้ก็พามาชมทางเชื่อมที่ไฮโซหรูหราครับ โอ้โห บ่าวนัทไม่ได้อวยนะพี่น้องนี่ครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญเธอมาหยามเบิ้งนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ด้านขวามือคือบิ๊กซีครับ เป็นห้างที่ชาวต่างชาติชอบมามากครับ แต่วันนี้ไม่เข้าไปนะครับ ขอเป็นทริปหน้านะครับ จะพาไปส้มนะครับ โอ้โห คนยางเต้พี่น้องนี่ครับ อือหือ แต่ด้านขวามือนี้เป็นศาลพระแม่อุมาเทวีครับ สาธุ ศาลพระแม่อุมาเทวีครับ อยู่หน้าห้างบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีครับ ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนเป็นเดอะมาร์เก็ตครับ เดอะมาร์เก็ตแบงคอกก็สวยงามครับ เพราะโทษสีโมงนะพี่น้องเป็นโทษสีโมงครับ อือหือนี่ครับ โอ้โห คนลั่งไหลเฮาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องครับเต็มครับ อือหือ เซ็นทรัลพัฒนาครับ โอ้โห งามเด้ครับ โอ้โหพี่น้องเบิร์นะครับสับเด้ครับ อือหือเป็นทางเสริมที่สวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ว้าวนี่ครับ เป็นทางเสริมที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาถ่ายรูปนะครับ โอ้โห ว้าว ด้านปูนคือสี่แยกราชประสงค์ครับพี่น้อง ด้านปูนครับ อือหือ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ นี่คือสี่แยกประตูน้ำพี่น้อง ด้านตรงหน้าครับคือสี่แยกประตูน้ำครับ โอ้โห สวยจริงๆครับภาพยามค่ำคืนนี้ครับ โรงแรมโนโวเทลครับ โรงแรมโนโวเทล เดอะมาร์เก็ตแบงคอกครับ มาร์เก็ตแบงคอก อือหือ แต่มุมนี้ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปมากครับพี่น้องครับ ตรงหน้าคือพระตรีมูรติ ด้านขวามือก็คือพระพิฆเนศครับ โอ้โห ว้าวพี่น้องครับ งามเด้ครับ ภาพยามค่ำคืนครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ บิ๊กซี่ครับ ว้าวนี่ครับ คนเต็มครับ อันนี้เป็นทางเสริมที่จะไป เดอะแพลทินัมเนาะพี่น้อง ไปประตูน้ำครับ โอ้โหนี่ครับ คนเต็มครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องยางส้มเนาะ ยางส้มความงามในยามค่ำคืนครับ อือหือ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยงามจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ แสดงว่ามุมนี้ต้องสวยงามเนาะ เราก็ต้องถ่ายตามครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ ป๊าด อ้อโทนสี่โมงพี่น้องนี่ครับ เดอะมาร์เก็ตนี่ครับ เป็นโทนสี่โมง อือหือ สุดๆครับ ว้าว เซ็นทรัลเวิลด์ครับ อือหือ สวยจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับมาถ่ายรูปครับ โกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำครับ เห็นว่าร้านนี้ขายดีพี่น้อง และก็แซ่บนะครับ แต่ต้องมาต่อคิวนะครับ เพราะว่าคนหลายครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งบ่าวนัทก็จะมาลองชิมนะครับ แต่คนเต็มทุกวันครับ ร้านนี้ครับ โกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำนี่ครับ อืม โอ้โห สวยจริงๆครับ ด้านขวามือก็คือสวนปทุมวนานุรักษ์ครับ พี่น้องเอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลิศนะครับ มาเห็นแล้วกับบรรยายไม่ถูกพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ ว้าว ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ อือหือ มาเที่ยวเมืองไทยเยอะจริงๆครับ โอ้โห เต็มเลยครับพี่น้องนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมันจะมาถ่ายรูปเนาะ อือหือ สับเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี้ครับ โอ้โห วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต่ก็อย่าหาสาระกับเบานั้นนะครับ ให้หาแต่ความบันเทิงเนาะความสุขเจอสุขใจนะครับ ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องยางลบคืนเด้อครับ ยางไปที่นาห้างเกสรมิเลตเนาะ และก็จะได้กล่าวลาครับ อือหือ ว้าว ได้มาแล้วก็ไม่จะกลับนะพี่น้อง ซับหลายครับ แสงไฟแสงสียามค่ำคืนนี้ซับหลายครับ ได้มาแล้วก็ไม่จะกลับครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพา เอฟ ซี มาเทส้มแล้วก็มาอัปเดตเนาะ ว่าห้างบิ๊กซีจะเป็นนั่นเลยนะครับ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาซื้อของหลายบอนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับบิ๊กซีครับ โอ้โห แต่ก็คิดว่าคงจะเต็มคาราเบลนะครับ วันนี้ไม่ขอเข้าไปนะครับ ตอนช่วงเขาดาวนะพี่น้อง ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็เต็มครับ คนก็มาเป็นแสนครับ คนล้นไปถึง บี ที เอส เพลินจิตนะครับ คนมาเป็นแสน คนหลั่งไหลมาเข้าดาวอยู่ที่เมืองไทยนะครับ และวันอันใกล้นี้ก็คือตรุษจีนเนาะ วันวาเลนไทน์ครับ แต่วันสงกรานต์นี้บ่าวนัทไม่อยากนึกภาพเลยครับ แตกแน่นอนครับเมืองไทยครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง หน้าห้างเกสรมิลเลตครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจกะขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อครับ คลิปของหมอนัทไม่มีสาระนะครับ มีแต่ความสวยงามครับพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่ครับ ยืนเต็มครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อ สวัสดีครับ